ในประเทศไทยหลังจากเปิดประเทศได้เพียงสี่วันนะ สิ่งที่ตามมาคือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากนักท่องเที่ยวมีแล้วสิบรายเปิดประเทศสี่วันปราตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะฮะสิบรายที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บางโรงเรียนต้องหยุดเรียนฮะสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับอย่างไรก็ตามในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีการเจอยารักษาโควิด สิบเก้า ที่สามารถที่จะรักษาสำหรับผู้ป่วยอาการหนักได้ นะครับอย่างไรก็ตามประเทศไทยก็มียาอยู่สองชนิดนะชนิดแรกก็คงจะหนีไม่พ้นฟ้าทลายโจรทราบว่าทางสันติอโศกได้มีการไปเจอยาอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้หายภายในสี่สิบในสี่สิบแปดชั่วโมงซึ่งตอนนี้ก็มีการเริ่มใช้กันแล้วแต่ยังไม่รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมือง เริ่มต้นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ขึ้นหุ้นนะครับสหรัฐอเมริกาก็ขึ้นยี่สิบสามดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับขออภัยให้ทองคำพุ่งยี่สิบสามดอลลาร์สหรัฐนะครับดีดตัวจากข้อมูลการจ้างงาน ราคาน้ำมันปรับตัวฮะหลัง โอเปก พลัส นะครับซึ่งรวมทั้งรัสเซียนะครับปฏิเสธเสียงเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาในการ เร่งเพิ่มกำลังการผลิตส่วน Wall Street ปิดบวกได้แรงหนุนจากข้อมูลจ้างงานขณะที่ทองคำดีดตัวเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาฮะกังวลสภาวะ เงินเฟ้อตอนนี้ก็คงชัดเจนขึ้นว่ารัสเซียกำลังเล่นสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ไปจุ้นกิจการภายในของรัสเซียกับยูเครนนะครับแล้วก็พ่ายแพ้สงครามตะวันออกกลาง ในขณะที่หุ้นทะยานทันทีฮะไฟเซอร์ เผยยาเม็ดรักษาโควิด สิบเก้า ประสิทธิภาพถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดราคาพอๆกับ เมอร์กนะครับ คอสละ สองจุดสาม หมื่นบาท นะครับการทดลองยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับของไฟเซอร์อิงค์นะครับลดโอกาสที่ผู้ป่วยเสี่ยงติดนะครับเชื้ออาการรุนแรงจะเข้าโรงพยาบาลหรือเสียชีวิตได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการเปิดเผยของบริษัทนะครับขณะที่ ซี อี โอ ของบริษัทระบุว่าจะทำให้อาวุธใหม่ ในการต่อสู้กับโรคระบาดใหม่เข้าได้ถึงทั่วโลกอย่างเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับในขณะที่วัคซีนโควิด สิบเก้า โควาซินนะครับยื่นขออนุมัติในสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อฉีดให้กับเด็ก อายุสองขวบขึ้นไป โอคูเจนนะครับบริษัทของสหรัฐอเมริกาหุ้นส่วนของ พารัตไบโอเทคนะได้มีการแถลงได้ ร้องขอเจ้าที่อนุมัติให้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับโคซาวินที่พัฒนาโดยอินเดียให้กับเด็กที่อายุ สอง ขวบถึง สิบแปด ปี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากวัคซีนตัวนี้ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับอย่างไรก็ตามข้อมูลของโอคูเจนรวมถึงการทดลองจากคลินิกนอกสหรัฐอเมริกาใช้อาสาสมัคร นะครับเป็นเด็กเพียงกลุ่มเล็กๆอาจจะไม่เพียงพอที่จะได้รับการอนุมัติของสำนักงานอาหารและยานะครับของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ นาซา ทำการทดลองการส่งอวกาศฮะพุ่งกระแทกดาวเคราะห์น้อยเตรียมพร้อมรับมืออุกกาบาตชนโลก องค์การ บริหารการบินและอวกาศของสหรัฐอเมริกานะครับ หรือ นาซา กำลังเตรียมความพร้อมขั้นสุดท้ายเพื่อให้ พร้อมนะครับปล่อยยานอวกาศลำหนึ่งขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับโดยมีจุดเป้าหมายคือตั้งใจพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่ง ด้วยความเร็วสูงขณะที่พุ่งชนครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจปกป้องโลกของนาซา นาซากำลังส่ง ยานอวกาศลำหนึ่งไปพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงในความพยายามเปลี่ยนเส้นทางของมัน เป้าหมายเพื่อทดสอบความเป็นไปได้ที่จะปกป้องโลกให้พ้นจากหินอวกาศที่อันตราย ที่อาจจะพุ่งเข้าชนโลกในอนาคตซึ่งที่ผ่านมานะครับ มีรายงานว่าโลก ต้องกลับเข้าสู่สภาวะล่มสลายหลังจากที่เกิดอุกกาบาตนะพุ่งชนโลกนะครับในยุคไดโนเสาร์มาแล้ว ในขณะที่เบื่อเมียไปวันๆเอาแต่เล่น TikTok ฮะ จับล็อก ติดโซฟาไปเลยนะครับ เป็นเรื่องที่เห็นกันทั่วไปฮะน้องๆหนูๆถูกผู้ปกครองริบโทรศัพท์มือถือหากใช้เวลาอยู่กับมันมากจนเกินไปคราวนี้เป็นเรื่องแปลกๆฮะ ไปเสียนะครับเมื่อภรรยารายหนึ่งในอินโดนีเซียเอาแต่เล่น TikTok สามีของเธอจึงทนไม่ไหวฮะ จับล็อก ติดกับโซฟาเสียเลยฮะรายงานของสื่อท้องถิ่น ระบุว่าชายคนหนึ่งในอินโดนีเซียทำมากกว่าการยึดโทรศัพท์มือถือของภรรยา หลังเหนื่อยหน่ายกับคุณเมียติดแอปพลิเคชัน TikTok งอมแงมเขาตัดสินใจมัดภรรยาเพื่อขวางไม่ให้สร้างคอนเทนต์บน TikTok อีก อย่างไรก็ตามผู้คนบนสื่อสังคมออนไลน์บางส่วนก็เชื่อว่าสามี ภรรยาจากกาตาร์อาจจะเล่นกันขำๆเนื่องจากสังเกตเห็นภรรยายังคงยิ้มได้ ขณะที่มีการบันทึกวิดีโอฮะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นฮะ อีกคดีหนึ่งเป็นเรื่องคดีลึกลับนะครับชายนอนตายปริศนานอกสถานทูตรัสเซียในเบอร์ลินนะครับเชื่อเป็นสายลับของมอสโก หน่วยงานความมั่นคงของเยอรมนี เชื่อว่าชายคนหนึ่งซึ่งเสียชีวิตบริเวณด้านนอกสถานทูตรัสเซียในกรุงเบอร์ลินเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เป็นสายลับของสำนักงานความมั่นคงแห่งรัสเซีย ตามรายงานนะครับของสื่อมวลชนในแดนเบียร์เมื่อวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนและสันนิษฐานว่าเขาอาจจะตกลงมาจากชั้นบนของสถานทูตแต่ไม่มีคำยืนยันแต่อย่างใด ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาโล่งสภาคองเกรสผ่านร่างกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกานะครับผ่านร่างกฎหมาย ลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะครั้งสำคัญต่อการขับเคลื่อนนโยบายภายในประเทศของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับหลังจากที่มีการโหวตกฎหมายได้ถูกเลื่อนมาแล้วหลายครั้งเมื่อสมาชิกสภาคองเกรสมีความเห็นที่ปรากฏว่าเกิดความขัดแย้งกัน ในขณะที่จีน มีการหมายหัว นะฮะพวกหนุนไต้หวันเป็นเอกราชนะครับค่าโทษแบนตลอดชีวิตนะครับรัฐบาลจีนจัดทำบัญชีรายชื่อผู้สนับสนุนไต้หวันนะครับให้เป็นเอกราชพร้อมขู่ว่าคนเหล่านี้มีโทษทางอาญาตลอดชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่จีนขู่จะลงโทษอย่างเป็นรูปธรรมต่อนะครับกลุ่มโปรเอกราชไต้หวัน สร้างความสัมท่ามกลางความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบทวีความตึงเครียดในรอบหลายสิบปี นะครับจีนยืนยันว่าไต้หวันเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของตนและปฏิไม่ปฏิเสธที่จะใช้กำลังทหารนำ ไต้หวันกลับมาอยู่ภายใต้การปกครองขณะเดียวกันไต้หวันก็ยืนกรานว่าตนเองเป็นอิสระและพร้อมจะต่อสู้สู้นะครับเพื่อคงไว้ซึ่งเสรีภาพและระบอบประชาธิปไตย สำนักงานบริการกิจการไต้หวันนะครับของจีนได้อ้างถึงนายกรัฐมนตรีซูเจิงซางของไต้หวันนะครับโหยวสีคุนนะฮะประธานสภาไต้หวันและ โจเซฟนะครับอูรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของไต้หวัน ว่าจัดอยู่ในกลุ่มพวกหัว ดื้อนะครับที่โปรเอกราชไต้หวัน และได้ประกาศชัดเจนเป็นครั้งแรกว่าจีนมีการจดบัญชีรายชื่อบุคคลที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายนี้ โฆษกกิจการของไต้หวันระบุว่าบุคคลที่ติดแบล็คลิสต์เหล่านี้ถูกลงโทษไม่ให้เดินทางเข้าแผ่นดินใหญ่นะครับ ซึ่งปรากฏว่ารวมไปถึงเขตปกครองพิเศษฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าด้วย <coughs> จีนยังห้ามมิให้บุคคลเหล่านี้เกี่ยวข้องหรือร่วมมือกับองค์กร พลเมืองบนแผ่นดินใหญ่ขณะที่องค์กรใดๆก็ตาม ที่ให้การหนุนสนับสนุนคนเหล่านี้จะถูกห้ามเข้ามาแสวงหาประโยชน์ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ด้วย นะฮะจีนก็พยายามจัดหนักเลยล่ะสำหรับพวกที่ มีการโปรจะหาแยกตัวนะครับแบ่งแยกไต้หวันออกจากจีนในขณะที่ค่ามลพิษที่นิวเดลีนะครับพุ่งกระจูดคนไม่สนห้ามจุดพลุฉลองวัน ดิวาลี คุณภาพอากาศในกรุงนิวเดลีของอินเดียนะครับลดต่ำลงจนถึงขั้นขีดอันตรายหลังจากที่ประชาชนส่วนใหญ่ฝ่าฝืนคำสั่ง นะครับของทางการห้ามจุดพลุเล่นดอกไม้ไฟในช่วงราชการดีวาลีนะครับดัชนีคุณภาพของอากาศนะครับในพื้นที่ชั่วกรุงเดลีมีความสูงเกินกว่าห้าร้อยนะครับและบางจุดตัวเลขทะลุเพดาน เก้าสิบเก้า เก้าเก้าเก้า ซึ่งเป็นค่าสูงสุดนับตั้งแต่มีการวัดไว้ได้ สถาบันนโยบายพลังงานแห่งมหาวิทยาลัยชิคาโกได้เผยแพร่การศึกษาเมื่อเดือนกันยายนว่าคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ใน อินเดียอาจจะส่งผลให้ประชากรหลายล้านคน มีอายุคาดลดลงถึง เก้า ปีจากมลพิษดังกล่าว อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นหนุ่มไนจีเรียเล่ขายตัวเอง หนึ่งจุดหก ล้าน อ้างความจนเป็นเหตุสุดท้ายโดนจับ นะครับ ชาย ชาวไนจีเรีย ยี่สิบหก ปีถูกตำรวจ ศาสนาจับกุมหลังจากเล่ขายตัวเองในราคา ยี่สิบ ล้าน ไนราหรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทขณะที่เจ้าตัวอ้างจำเป็นจะต้องทำ เพราะต้องการหาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว นะครับเขาเป็นตกตกเป็นข่าวดังในประเทศของเขาเมื่อปลายเดือนตุลาคมหลังพบหนุ่มรายนี้เดินตระลอนอยู่ในเมืองคาโรนะฮะพร้อมแขนป้ายว่า ขายชายคนนี้ราคา ยี่สิบ ล้านไนรานะครับซึ่ง อาร์ ดี ยู มีอาชีพเป็นช่างตัดเสื้อบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาเคยเร่ขายตัวที่เมืองคาดูนามาแล้วแต่ไม่มีใครสนใจ เลยย้ายมาขายที่คาโรนะครับด้วยเหตุผลก็เพราะต้องเพราะความจนอยากได้เงินตั้งใจว่าจะยกเงินส่วนหนึ่งให้กับพ่อแม่ ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ใช้จ่ายตลอดชีวิตนะครับผมตัดสินใจขายตัวเองเพราะไม่มีเงินผมตั้งใจว่าถ้ามีเงิน ซื้อจะแบ่งเป็นสิบ ล้านไนราให้พ่อแม่ห้า ห้าล้านนะครับจ่ายภาษีให้รัฐสองล้าน จ่ายเป็นค่าตอบแทนให้ใครก็ตามที่ช่วยเหลือผมนะหาคนซื้อส่วนที่เหลือจะเก็บไว้เองนะสิ่งที่เขาทำนะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายหลักของอิสลามนะคุณไม่มีสิทธิ์ขายตัวเองแบบนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากขนาดไหนก็ตามฮารูนะครับซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจศาสนายืนยันกับทาง บี บี ซี ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้ในจีนจีนกำลังขมึงตึงเคียวกับไต้หวันฮะตอนนี้ก็มีการไปกักตุนอาหารสำหรับคนจีนซึ่งมีความเชื่อว่าอาจจะมีสงคราม ระหว่างจีนกับไต้หวันในเร็ววันนี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามสนับสนุนให้ไต้หวันนั้นไปเข้าร่วมกับ ยู เอ็น นะเพื่อทำการประกาศเป็นเอกราชแยกจากแผ่นดินจีน หลักนี้ที่สหรัฐทำอยู่เรียกว่าการแบ่งแยกและปกครองก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนฮ่องกงฮะ เพื่อทำการแบ่งแยกสุดท้ายนะครับกลุ่มที่ต้องการแบ่งแยกตนเอง นะครับเป็นประเทศฮ่องกงถูกดำเนินคดีไปมากกว่า หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบ คน ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจในช่วงระหว่างนี้ในเรื่องของ วัคซีนโควิด สิบเก้า ยารักษาโควิด สิบเก้า กำลังเป็นประเด็นสำคัญนะตอนนี้กำลังมีวัคซีนของอินเดีย นะครับที่สามารถฉีดให้กับเด็กอายุ สอง ขวบนะครับถึง สิบแปด ปี นะครับซึ่งอินเดียได้เริ่มผลิตได้นะครับและวัคซีนของอินเดียก็เริ่มผลิตมากขึ้นนะฮะแล้วก็มีการส่งไปยังองค์การอนามัยโลก นะครับเพื่อฉีดให้กับคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถึง สอง ขวบนะครับแล้วก็ฉีดให้ประเทศที่ยากจนอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดและตอนนี้นะครับก็มีการประกาศเตือนฮะบอกว่ายุโรป กำลังจะเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อีกระลอกใหญ่ๆในประเทศไทยหลังจากเปิดประเทศได้เพียง สี่ วันนะ สิ่งที่ตามมาคือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากนักท่องเที่ยวมีแล้ว สิบ รายเปิดประเทศ สี่ วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของไทยนะฮะสิบ รายที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บางโรงเรียนต้องหยุดเรียนฮะสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับอย่างไรก็ตามในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีการเจอยารักษาโควิด สิบเก้า ที่สามารถที่จะรักษาสำหรับผู้ป่วยอาการหนักได้ นะครับอย่างไรก็ตามประเทศไทยก็มียาอยู่สองชนิดนะชนิดแรกก็คงจะหนีไม่พ้นฟ้าทลายโจรทราบว่าทางสันติอโศกได้มีการไปเจอยาอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้หายภายในสี่สิบใน สี่สิบแปด ชั่วโมงซึ่งตอนนี้ก็มีการเริ่มใช้กันแล้วแต่ยังไม่รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างเป็นทางการ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าสิวิไล
เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรี ยกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา
รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียก ชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานแสน
แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติ
แส่สองชาติไทย
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เดินไกล
ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอนชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน